วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเขียน เส้นผมของ ภาพเหมือนขาวดำนะครับ เบื้องต้นก็จะลงน้ำหนักรวมลักษณะนี้นะฮะแล้วก็เว้นแสงบริเวณที่เป็นแสงตามแบบนะฮะ อันนี้ผมใช้ผงชาโคนะครับผงชาโคแล้วก็ ใช้ พู่กันนะครับลง น้ำหนักรวมไว้ลักษณะนี้นะครับ ก็แล้วทีนี้ก็จะใช้ยางลบตัวนี้นะฮะสี่เหลี่ยม ตัดให้มันคมๆนะครับ ก็เริ่มปาดเส้นผมตามแสงครับ เขียนแบบนี้จะเร็วกว่านะครับเนื่องจากเราสามารถถมดำได้ เร็วนะครับมันก็จะเขียนได้เร็ว ผมเด็กจะไม่เหมือนผมผู้ใหญ่นะครับผมเด็กนี่ต้องมีความนุ่มอะไรไม่ดูแข็งนะครับ ก็คือเส้นเขาจะมีโค้งด้วยนะฮะ อันนี้เด็กนี่จะเป็นเด็กออกต่างชาตินะครับ ตามแบบนี้ก็คือเห็นหัวแค่ครึ่งเดียวนะอันนี้ก็ แต่เราก็จะเติม ให้ลูกค้า ให้มันดูสมบูรณ์นะครับ อันนี้ตรงจุดแสกของผมพอดี ในส่วนที่เราถูมานะมันเป็นดำๆเนี่ยแล้วก็เช็ดนะครับ ส่วนใหญ่ผมเช็ด ตามกางเกงผมนี่แหละ สังเกตไหมคนที่วาดสี พวกสี น้ำมันสีอะไรอะ ทำไมกางเกงเสื้อผ้าเขาถึงเปื้อนน่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะประมาณนะ คือเราจะเช็ดพวกปลายพู่กันเช็ดอะไรนี่นะ ริ้วผมนี่ก็จะมาจาก การกระทบของแสงนะครับ คือเราต้องแยกแสงให้ออกนะครับ ต้นแบบเนี่ยคือผมแนะนำเลยปรับเป็นขาว ปรับเป็นภาพขาวดำนะครับต้นแบบ เพื่อง่ายต่อการดูแยก ไอตัวน้ำหนักนะครับ ผมจะไม่กดจนขาวนะครับคือผมคน มันไม่ได้ขาวอ่ะ ผมจะกดเฉพาะให้มันดูว่ามันเป็นเส้นนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นเส้นเล็กๆผมจะใช้เหลี่ยมนะเห็นไหม ผมตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะจะมีเหลี่ยมเหลี่ยมจะคม แล้วก็ปัดเป็นเส้นเล็กๆได้ ยางลบแท่งพวกนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับถ้ามันหมดเราก็แค่สไลด์ขึ้น นะฮะ สไลด์แล้วก็ใช้คัตเตอร์ ตัด ให้มันคม ควรจะมีความคมไว้ตลอด สำหรับ ยางลบพวกนี้นะครับ บางทีผมก็ใส่เส้นผมที่มองไม่เห็นนะฮะ เช่นเส้นเล็กๆที่มันผิวสวยอยู่ตาม เหมือนมันโดนลมพัดนะครับใส่ไปนิดนึง เพิ่มชีวิตชีวาให้เส้นผมนะครับ ก็ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะเกิดการโดดของ เส้นผมอ่ะคือมันขาวเกินไปเนี่ยผมก็จะใช้พู่กัน นะครับ drop มันลงนะครับ drop ความขาวลง จุดไหนขาวเกินไปก็จะ drop ลง อย่าให้มันโดดขึ้นมานะครับ drop มันลง จุดไหนที่ต้องเพิ่มแสงเราก็เพิ่มเข้าไป นี่จะ drop นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นเอาตัว ดินสอนะครับขนาดเข้มสุดก็คือของผมใช้ตระกูล B นะครับ ก็ใช้ 8B นะครับกดน้ำหนักลึกนะครับตามน้ำหนักลึกของเส้นผม ตามแบบนะครับกดจนทั่วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนเขียนผมก็จะ เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับแต่อย่าลืมนะครับที่สำคัญเรากดเสร็จแล้ว เอาน้ำหนักสัก 6B นะครับรองลงมาจาก 8B มันจะมีเงาของผมเนี่ย เพราะผมเนี่ยมันไม่ได้ติดกับหนังศีรษะใช่ไหมมันจะมี เงาพาดลงมานิดนึงบริเวณ ผิวเนื้อนะครับ อย่าลืมใส่เงานะครับไม่งั้นมันจะเหมือนกับผมนะมันติดกับหนังศีรษะเกินไป ติดกับใบหน้าเกินไปนะครับ ให้มันมีแบบชั้น layer ของเงาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ จะเกิดมิติขึ้นนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ